เห็นเขาเล่นกันเต็มเลยนะ In Silence น่ะมึงเห็นป่ะ
เออเออเห็น
ใครไม่อยากเล่นวะใช่ไหม พี่มึงบวมเหมือนกูป่ะ
เออ
บวมมากเลยไม่รู้ว่ากูเหมือนเกมเลยนะไอ้
บวมเป็น
Genshin Impact เหมือนกันใช่ไหมไอ้นั่นก็ไม่อยากเล่นน่ะเห็นคนเล่นกันเยอะนะแต่ไม่อยากเล่นต่อขวางโลกบวมนี่ไงเล่น
ใช่
PUBG Steam เลยไงถ้ากูขวางโลกแล้วใครจะทำไมวะ ฮะ ใครจะทำไมผู้ชมจะทำไมไม่อยากเล่นอ่ะทำไมอ่ะขวางโลกเว้ย Steam ไงไอ้ด่านนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีภูเขาไฟด้วยนะเพราะ
มันระเบิดได้จริงๆป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมันภูเขาไฟมันเบิดแบบว่าเรา landing มาแล้วก็ landing ตกภูเขาไฟไปเลยไง
แล้วเกิดเราลอดลงไปในรูเลย
ก็กลายเป็นอาคินไง หาข้าเกียรติท่าน
ไอ้นั่นไงภูเขาไฟอยู่นู้นไหนอยู่ตรงทิศเอ็นนะ20เลย
โอ้ยภาพสวยจังเลยภาพสวยจัง
เออ
เฮ้ยเขามีระบบอะไรบ้างวะ PUBG Steam ไม่ได้เล่นนานมากอะทำไมภาพมันสวยจัง
แล้วทำไมตัวละครมันลื่นจังวะแบบเดินเดินวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดอะดูดิ
กูรู้สึกว่ามันลื่นกว่า PUBG Lite อีกนะ
ใช่เวลาวิ่งการกระโดดการเดินอะไรเงี้ย
จริงๆนะ
โอ้ไอฮอเปลี่ยนรูปร่างเห
โอ้
โอ้
รอ
โอ้เป็นเฮลิคอปเตอร์เจ๊เลย
ไม่ใช่เครื่องบินเหรอ
เฮ้ยไปบวกไฟได้ไหม
วุดไป ไม่ได้ว่ะภูเขาไฟมันอยู่ตรงนู้นนะมึงเห็นป่ะเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปเหยียบลาวาวะ
เออลอง
เฮ้ยลองดูไหม
เฮ้ยสักทีสักทีเถอะวะ
ลงไปไหม เอ้ย
ลองดูไหม
จุ่มลงไปเลยบุ้มด้านซ้ายเห็นป่ะ
เนี่ยมันจะมีภูเขาไฟตรงเนี้ย
兄弟，去那儿吃胡一吗？
พี่มากันตรงนั้นเลย
เฮ้ยใครพูดไปเลยวะ
เฮ้ยเพื่อนเรามันตามผมมาเพื่อนเรามันกดเอ้ยมันกดมีกดตามเพื่อนด้วยเหรอเอ้ยผมตามพี่บูม
ตามกูตามกูตามกู
กดไลค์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 
กด M แล้วก็กดรูปล่มพี่บูมอ่ะถ้าพี่บูมโดดมันจะโดดให้
เอ็ม
โอ้
โอ้
โหตามเรียงกันไปเลย
ระบบดี
กดเลย
นี่ไงอีเจกเลย
รอพี่บูมโดดโอ้ไปแล้ว
โอ้ตามเพื่อนเลยเจ๋งมาก
เจอกูแน่กูจะดิ่งลงไปเลย
ไอ้ตรงน้ำตกกับบุ้มน่าร่วงนะ
ลองไปดูไหม
我们会飞直接就死喽。
ไอ้รำคาญด้วยนี่ชื่อฟ้าเรามา
ชิบะละมา เอา
ออกแบบออกแบบออกแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยแสบแสบ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
แสบแสบร้อนแสบ
เอาตายเลยอะตายเลยอะ
แสบร้อนแสบร้อนแสบร้อน
ไอ้กูตายเลยอะ
โอ้ร้อนพี่ร้อน
โอ้ ย
ร้อน
ไอ้ ข้าเกลียดท่าน ไอ้พี่คลานขึ้นมาเหมือนเป็นอนาคิดเลยพี่อนาคิดนี่แหละไอ้ฉากนี้ใช่เลย
เฮ้ยโอ้เดินอย่างนี้อากันเกียรติท่าน ขอเลือกได้ไหม
เอาดิเลือกเลย
อาปาโก้เหรอ
ไหนจะลงตรงไหน
นั่นไงว่าเชียวอาปาโก้
เอาไงอาโบโก
โอ้พี่ไหวเหรอตาย
อาปาโก้ อาปาโก้
เดี๋ยวก็โดนยิงตายอีกหรอก
น่าจะไม่ตายนะผม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามึงว่าเราเก่งไหมใน PUBG Lite อะ
มันไม่มีทางหรอกว่าที่คนที่กินขี้มาแล้วจะมากินข้าวจะไม่มีกลิ่นขี้อยู่ในปากมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมประมาณนั้นอ่ะ
นำไปเลย
ตามมาเลย
โอ้ระบบ auto นี่มันดีจังไม่ต้องมาครับ
โอ้สลัดไต้หวัน
ทารัสไต้หวัน
โอ้ต้องเป็นคนไต้หวันแน่ๆแน่นอน
ไอ้คิดไงการปล่อยให้มันไปลงนะเราก็ลงท็อปข้างล่างนี่
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยแต่ปืนมันจะ drop ดีอาจจะ drop ดีก็ได้นะเฮ้ยมาโยกย้าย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 
กูลงบ้านกูลงบ้านไปเก็ต ลงบ้าน
ไอ้ปล่อยให้มันเข้าไปคนเดียวมันมอง
ไปเลยสลัดไต้หวัน
โอ้โหปืนเต็มเลย
โอ้
โอ้
เอาเลยเอาเลย
ปืน
เฮ้ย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 ไม่ตลกครับไม่ตลก
ไป ถูกป้าปืน
ไป เฮ้ยเฮ้ยมัน drop เยอะกว่า PUBG Lite อีก
เฮ้ย หลบเยอะมากกูหลบซูป้าปืนมาด้วยดูดิ เห็ดไง
อะไรคือซุปเปอร์ปืน
กูกินเห็ดไหม
อะไรมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรเนี่ย
อะไร
เนี่ยลองกินเห็ดกูไหม
เห็ดอะไรวะพี่ เฮ้ยโอ้
เฮ้ยพี่น่ากลัวน่ากลัวมากพี่น่ากลัวมาก
อยากกินคน
หาคนสักคน
รอพี่รอโยโร่
หาสักคนพี่หาสักคน
เฮ้ยสลัดไต้หวันไปแล้ว
อ๋อถ้ามันก็
เอาไปแล้วไปแล้วทารัตเอาไอพี่
ออกไปแล้ว ว่าไง
วาตาชิวะคาฮิเตชิตา
ไอ้สักที
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ของกูไม่ไง
เฮ้ยไปเกตหามาใช้ดิเรามีกันสองคนแล้วตอนเนี้ย
ก็มึงหูมังหาอยู่พี่ควรจะแบกบาซูก้าสองอันไปเลยไงไม่ต้องถือปืนหลักไง
เฮ้ย double bazooka
โอ้
แต่บาซูก้าไปเลยกระสุนหมดก็เอามือต่อยเอา
กูคิดถึงกันดั้มที่แบกบาซูก้าสองอันเลย
เฮ้ยพี่ผมมอไซค์
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์วิพีตัวผู้ซะด้วย
ไปเลยนะไปกันเลย
โอ้
ไอ้แค่แดงกับวิ่งไปหามันแล้วก็กระโดดลงแล้วเอาบาซูก้ายิงเลยวะ เฮ้ยพี่บาซูก้าบนรถได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองที
มันน่าจะไม่ได้นะเป็นปืน
โอ้
ใหญ่
โอ
เฮ้ยแต่หลัง้เราโคตรเท่ดูดิ
โอ้ซูเปอร์บาซูก้า
ไปกันเลยผมตามไป
เพื่อมาลงตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ไปลงกัน
แล้วมันก็ตายไปแล้ว
โอเค
เราลงนี่แหละ
พี่ถือบาซูก้าขึ้นมา
เรายิงคอมันเรากันไหม
แต่พี่มันเทียบพี่ต้องย้อยมากกันแน่เลย
โอ้ภาพเป็นโคตรชัดเลยอ่ะมองไปทางไหนก็ชัดไปหมดไม่มีดินน้ำมันเลยไป
เฮ้ยนี่ข้างหน้า
วันนั้นที่ว่าไงกัน
โอ้ยหัวถังแตกเลย
เฮ้ย พี่
อะไรยัดมัน
ไอ้พี่คนเหี้ยอะไรพี่ เฮ้ย เฮ้ยแม่เก็ตพี่ไปตกน้องไปตกไป ไอ้คนกระจอก คนกระจอกเลย
ไอ้สู้ไม่ได้เลยกูได้ยิงนัดเดียวเองเมื่อกี้
พี่ภูมิอภิจีอัดหลังผมแตก
โอ้ลงกี่คนลงกันหนึ่งตีนะตรงเราเนี่ย
โอ้
เฮ้ยลงมาฆ่า
ท่านขวาเราเลย
มันก่อนเลย
เฮ้ยโอ้โหใกล้ๆกันเลยพี่บูมอยู่ในโกดังเลย
โกดังเนี่ยนะ
ใช่อยู่ในโกดังเลยโกดังข้างหลังเลยไม่รู้จะบอกไงบอกไม่ถูก
โอ้โหปืนจานเข้าหมาแต่กูมีแค่ UMP ก็น่าจะพอ เฮ้ยมีคนมาทางซ้าย
เฮ้ยเสียงใครอยู่ข้างหลังวะ
โอ้ยเข้าหัวเลยไอ้กูตายในพริบตาเลยกูตายในพริบตาเลย
นี่
我直接给他发一个导弹，把直接轰死了。
อารมณ์ดีจังเลย
<laughs>
โอ้
我干嘛？
ยิงเพื่อนเลย
准备放炮吧。
พี่มันน่าจะด่ามึงแน่เลยพี่มันต้องด่ามึงแน่
ชื่อฟ้าละมาชื่อฟ้าละมา ชื่อฟ้าละมาชื่อฟ้าละมา หัวชื่อฟ้าเหลืองชื่อฟ้าเหลือง
ต่อไป มึงว่าอะไรกินสามารถคลานเล่นอย่างนี้ได้หรอวะ
โอ้ยรองเท้าติดไฟมึงลองวิ่งดูดิ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โอ้เท้าติดไฟ
เฮ้ยโคตรเท่เลยย้อยคือขอเอาแค่คนเดียวโอเคป่ะ
โอเคคนเดียวคือชนะเลยใช่ไหม
คนเดียวคือชนะเลยคนเดียวคือชนะเลย
เกมนี้ชนะเลยโอเค
เออถ้าสองคนก็คือชนะ2ตาเว้ย10คนก็คือเราชนะไปแล้ว10ตาเว้ยถ้าได้แชมป์เรื่องเล่น PUBG stream เลย
ได้ คือได้แชมป์นี่ก็คือฆ่าคนหนึ่งได้แชมป์เลยใช่ไหม
ใช่ฆ่าคนหนึ่งคือได้แชมป์เลยเพื่อนไปไหนอะ
เดี๋ยวแต่เพื่อนเลยผมไปไหน
ไปเก็บไปไหนอะ
ฮัลโหล
กลับมาแล้วผมกลับมาแล้วไม่เป็นไร
Không có địch qua đây.
ไม่มีใครลงกับพี่เลย
ก็ได้
Chỗ giàu nhất thế này mà hôm qua này.
เจริญก
เฮ้ยโอ้ผมเจอ Panzer
กูขอไปเกมพี่จะถือเราก็บอกเอง
ไปเลยพี่ถือสองกระบอกเลยนี่เอาไปเลยกระบอกเลย
โอ้โห
ไอ้พี่
กันดั้มบู
พี่กด X พี่กด X
โคตรไร้สาระเลยเหี้ยแต่เท่จะวัดเลย
อาจจะได้แชมป์นะบุ้มแชมป์เพราะสิ่งนี้
ไอพี่เวลาในบ้านอ่ะกดยิงบาซูก้าลงพื้นไปแล้วกระโดดยิงลงพื้นไปเลยเท่ไง
แล้วพี่ก็ตายไปไหม
ทำไมไม่ถือสองกระบอกแบกไปเลยวะฮะแบกสองมือเลยยิงได้ทวินบาซูก้า
พี่บุ้มดู
ฮะ
พี่บุ้มดูนี่ ลาดน้ำมัน
โอ้ไม่ไง
บอกเลย
เฮ้ยลาม ประตูกูไม่ไฟบุ้มโอ้ยตัวกูไม่ยอมดับ
เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยเมื่อกี้
เทวีสุริยา
ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ
อุทานได้โคตรเหี้ยเลยไปเก็ตเฮ้ยมันลงมา
ตรงไหนวะ
มันอยู่บนเขา
อยู่บนเขา
ที่ไหน
ยิงตุ่ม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 
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
นี่ไง
แต่เปิดสก้าไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ไม่โดนไม่โดน
อยู่ไหน อ้าวมันยิงมาเอายิงโดนตัวเอง
ยิงโดนตัวเอง
ยิงโดนตัวเอง
ยิงกูแม่ง
เสียงโคตรดัง
กูตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ไปหมู่บ้านข้างหน้าไหมหมู่บ้านข้างหน้าไหม
ตรงนี้นี่เหมือนเจอมังกรไฟเผาเลยอ่ะ จริงๆมันเป็นเนี่ยนะบีมันเป็นสมัยตอนที่เราเคยลงมายังโลกแล้วสู้กันมึงจำได้ไหม นึกถึงสมัยก่อนแล้วนะเบจิต้า
บ้านโดนรู้ไปแล้ว
เฮ้ยบ้านมีเพื่อนมันอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
หมดไปเลยขอตัวเดียวขอตัวเดียว
ตัวเดียวคือชนะเลย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แล้ว
ข้ามแล้ววีบอลเลย
ตรงนี้ก็มีนะใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆนี่นี่นี่ ไอ้ชนะแล้วชนะแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันต้องฆ่ามันก่อน
โอเคข้ามก่อนใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้ผมข้ามได้แล้วผมข้ามได้แล้ว
ไอ้ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้ยชนะแล้วชนะแล้วก็เหี้ยแล้วเล่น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 จบอัดได้แชมป์นะอัดเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยไงฮะ
ผมน็อกมันเฉยๆมันยังไม่ตายแค่น็อกมันเฉย
โอ้ยมัน ทำไมมันยิงกันแม่นจังวะ
กล่องมันอยู่ไหนวะ
พี่ระวังหัวลั่นนะ
เฮ้ยกูไม่กลัวโอ้โหยา5 อัน เกาะ 3
โอ้ยเสียงเชี่ยแล้ววะ
โอ้ย
เฮียมันลุมยิงโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเมายาเมายา
วางไว้วางไว้
เฮ้ยผมฆ่าคนได้คนนึงว้าว
โอ้สุดยอดเลยเหลือกูเหรอ
โอ้ ยอดเลยเหลือมึงแล้วบุ้ม วางแล้วยา
ใช่เลย
เว้ย
ไอ้พี่ปืนมึงสุดยอดเลยปืนมึงสุดยอดเลย
กูขาดจริงเลยกูขาดชุบทีชุบที
ไป
ไปเก็ต
Surprise motherfucker เฮ้ย
ไปเก็ตวิ่งมาวิ่งมา ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบก่อนชุบก่อน
ไอ้กระสุนมึงหมดแล้วกูรู้
เฮ้ยเลือดกูจะหมดทุกคน
อ้าวโอ้ยเข้าหัวแบบระยะนี้เลย
ผ่านมาผ่านมามึงรอดบูมมึงรอดมึงรอดเชื่อกูเชื่อกูแค่เชื่อกูเว้ย
มันไปอยู่ข้างหน้ากูมันอยู่ข้างหน้ากูมันอยู่ข้างหน้ากู มันไปหามึงแล้ว
มึงรอด มึงรอดมึงรอดแค่เชื่อกู
นี่ไง
เชื่อใครอะ เชื่อใครอะของมึงกูรู้ของมันดิของเพื่อนเราอะ
ผมเบ่งเลย
โอ้
ไอ้กระเป๋าสี่เหรอนี่คือกระเป๋าสี่เหรอ
ใช่เหรอ
มันใหญ่ยังอ่ะ
เป่าสามเป่าสามเลยโอ้
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้โอ้
โอ้ โอ้แบกครับพี่
วืดวืดไม่โดนไม่โดน
นี่มันเสียสมาธิมันเสียสมาธิเฮ้ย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 
โอ้ขนาดนี้
โอ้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 
โดนขนาดเดียวแล้วไม่โดนอีกเลย
อย่าไปหัวเราะใส่มันมันยิงไม่โดน
ถอยเลยถอย
เสียงโคตรเหี้ย
ถอย
มันยิงไม่โดนพี่มันยิงไม่โดน เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะเสียงก็เหี้ย เหมือนคนกำลังโวยอยู่แล้วแบบโดนระเบิดตายอ่ะ เซ็นเซอร์ตัดเนี่ย